วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ธนาคารโลกได้เปิดเผยว่า นับตั้งแต่เกิดการสู้รบรอบใหม่ หลังกลุ่มติดอาวุธฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ราคาน้ำมันก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยธนาคารโลกได้ออกมาเตือนถึงความเป็นไปได้ที่สงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายจะทำให้ราคาสินค้า วัตถุดิบทั้งสินค้าเกษตรกรและพลังงานถีบตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะเนื่องจากการสู้รบดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับสงครามยูเครนรัสเซีย ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ และทำให้ราคาโภคภัณฑ์ปรับสูงขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ตามรายงานระบุว่าธนาคารโลกได้คาดการราคาน้ำมันเป็น สาม ระดับ โดยสถานการณ์ที่ดีที่สุด คือราคาน้ำมันจะปรับตัวสูงขึ้น สามถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ แต่หากว่าเป็นสถานการณ์ในระดับปานกลาง ราคาน้ำมันจะปรับขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล และถ้าหากสถานการณ์เข้าขั้นเลวร้ายที่สุด ราคาน้ำมันจะเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ซึ่งจะเป็นการทำลายสถิติราคาน้ำมันสูงที่สุดตลอดกาลในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งราคาน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยธนาคารโลกได้แนะนำให้บุคคลหรือองค์กรต่างๆที่มีหน้าที่กำหนดนโยบายต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะหากการสู้รบขยายวงกว้างทั่วโลกจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงด้านราคาพลังงานอย่างกระทันหันที่เกิดขึ้นจากสองปัจจัยพร้อมๆกัน นั่นคือความขัดแย้งในตะวันออกกลางและสงครามยูเครนรัสเซียค่ะ เช่นเดียวกับเอ็นโกซี โอคอนโจลิเวล่าผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกที่ได้ออกมาเตือนว่าหากสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสลุกลามขยายวงกว้างออกไปทั่วตะวันออกกลางเศรษฐกิจและการค้าโลกจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากภูมิภาคดังกล่าวเป็นแหล่งพลังงานสำคัญทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ โดยเมื่อช่วงต้นเดือนองค์การการค้าโลกได้ปรับลดการคาดการณ์แนวโน้มการเติบโตการค้าทั่วโลกค่ะ ท่ามกลางการชะลอตัวลงของภาคการผลิต โดยคาดว่าในปีนี้การค้าสินค้าที่ไม่ใช่วัตถุดิบทั่วโลกจะเติบโตเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับคาดการณ์ลงถึงครึ่งหนึ่งจากเดือนเมษายนที่คาดว่าการค้าโลกจะเติบโต หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ